ก็ตัวต่อมานะคะตัว บี บี จะเป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของช่วยในการทำอะไรคะ ลดความอ้วนนะคะ บี บี ย่อมาจาก ถูกต้องค่ะ block burn แล้วก็ build นะคะ ทีนี้ทำไมต้องบล็อกทำไมต้อง burn แล้วก็ build นะคะบล็อกก็คือการสกัดกั้นก็คือป้องกันการดูดซึมพวกสารอาหารที่เรารับประทานเข้าไปแล้วก็ทำให้เราเกิดความอ้วนขึ้นมานะคะ ตัว burn ก็คือไปเผาผลาญนะคะ พวกไขมันที่สะสมเข้าไปแล้ว กินเข้าไปแล้วทำยังไงเราเอาออกไม่ได้ก็ต้องไปเผาผลาญมันทิ้งออกไปนะคะ แล้วก็บิวนะคะ ช่วยให้ผิวเรานะคะผอมอย่างกระชับไม่ใช่ผอมแบบเหี่ยวๆนะคะ เลยต้องเป็น block burn build นะคะ ทีนี้นะคะสารสำคัญของเราทั้งหมดนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เป็นตัว L-carnitine นะคะ ตัวแคลเซียม pyruvate kelp แคคตัส garcinia นะคะ แอล ซี เอ citrus bioflavonoid แล้วก็โครเมียมนะคะ ทีนี้เข้ามาดูส่วนประกอบแต่ละตัวกันเลยว่าทำอะไรได้บ้างนะคะ ตัวบล็อกของเราตัวแรกนะคะ ก็คือกลุ่มแรกนะคะ ก็จะเป็นสารสกัดจากสาหร่ายทะเลชื่อ kelp นะคะ สารสกัดจากกระบองเพชรหรือว่าแคคตัสนะคะ แล้วก็สารสกัดจากผลส้มแขกที่หลายๆท่านรู้จักกันมานานแล้วนะคะ ทีนี้มาดูตัวแรกก่อนนะคะ ตัว kelp นะคะ สาหร่ายทะเลตัวนี้จะเข้าไปช่วยทำให้นะคะ ร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถที่จะดูดซึมแป้งและน้ำตาลได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ชอบรับประทานของหวานอาหารหวาน คนที่เราชอบรับประทานพวกแป้งแป้งทั้งหลายนะคะ ขนมปังเค้กนะคะ จะเหมาะมากเลยนะคะ ในการที่เจ้าตัว kelp นี่จะเข้าไปบล็อกไม่ให้สารเหล่านี้ดูดซึมเข้าไปในร่างกายเราได้นะคะ ซึ่งตัวนี้จะแตกต่างกับจากตัวตัวถั่วขาวนะคะ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินโฆษณาตัวถั่วขาว ถั่วขาวเขาจะช่วยบล็อกเฉพาะตัวที่เป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ชอบทานหวานๆ ตัวถั่วขาวจะบล็อกไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว kelp จะทำหน้าที่ได้ดีกว่านะคะ ทีนี้นะคะพอบล็อกคาร์โบไฮเดรตบล็อกน้ำตาลไปแล้วนะคะ บางคนบอกว่าไม่ได้ชอบทานแป้งนะคะ ชอบทานอะไรคะ ชอบทานหนังไก่นะคะ ชอบทานข้าวขาหมูคากินะคะ ในนั้นมีอะไรคะหลายท่านยิ้มนะคะ มีไขมันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีแต่ kelp นะคะ มีแต่สาหร่ายทะเลก็บล็อกไม่ไหวนะคะ เราก็เลยมีอีกตัวหนึ่งเข้ามานะคะ ก็คือตัวสารสกัดจากเจ้าตัวแคคตัสนะคะ สารที่อยู่ในแคคตัสเนี่ยนะคะ พอเรารับประทานเข้าไปในท้องเราแล้วนะคะ เขาก็จะเข้าไปนะคะ แล้วเราก็รับประทานข้าวขาหมูตามเข้าไปใช่ไหมคะ ข้าวขาหมูก็จะไปโดนจับเอาไว้นะคะ จับเอาไว้เฉยๆมันก็อาจจะหลุดได้นะคะ พอเจ้าตัวแคคตัสนี้โดนน้ำเขาก็จะพองหุ้มนะคะ หุ้มเจ้าข้าวขาหมูหนังไก่เอาไว้ในนี้นะคะทำให้ร่างกายเราไม่สามารถดูดซึมไขมันเหล่านี้แล้วเข้าไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถบล็อกได้ทั้งพวกคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลแล้วก็พวกไขมันนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้ร่างกายเราก็ยังรับประทานได้อยู่ แต่ว่าไม่อ้วนมากสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าด้วยปริมาณที่จำกัดนะคะ เราทานเข้าไปกี่เม็ดคะมื้อหนึ่ง บางคนหนึ่งเม็ดบางคนสองเม็ดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดว่าฉันทานยาฉันทาน บี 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 แล้วฉันจะทานข้าวขาหมูเพิ่มได้จากหนึ่งจานเป็นสามจานไม่ใช่นะคะเราก็จะต้องช่วยในการช่วยตัวเองในการลดปริมาณอาหารลงด้วยส่วนหนึ่งนะคะเพื่อให้ได้ผลเร็วและก็ดีที่สุดนะคะนอกจากนั้นเขายังช่วยเข้าไปช่วยลดระดับนะคะพวกคอเลสเตอรอลในร่างกายเราด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะตัวนะคะสารสกัดจากส้มแขกหรือว่า เอช ซี เอ นะคะตัวนี้ก็จะช่วยในการนะคะป้องบล็อกไม่ให้ตัวคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเปลี่ยนเป็นไขมันแล้วก็สะสมในร่างกายเราได้นะคะและนอกจากนั้นเนี่ยนะคะอย่างที่บอกว่าบางทีเรารับประทานพวกยาเหล่านี้เข้าไปแล้วเราก็ยังรู้สึกเราอยากรับประทานอาหารอยู่มันก็ไม่ผอมสักทีนะคะตัวกาซิเนียยังช่วยทำให้เรารู้สึกอยากอาหารน้อยลงด้วยนะคะโดยที่เขาไม่ได้ไปมีผลต่อระบบประสาทส่วนกลางนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าหยุดทาน บี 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 แล้วจะเกิด yoyo effect อ้วนเป็นสองเท่านะคะไม่ต้องกลัวเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้มีผลต่อระบบประสาทเลยนะคะ อันต่อมาค่ะบล็อกกันเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ได้อ้วนเพิ่มขึ้นแต่ไอ้ที่อ้วนอ้วนอยู่เนี่ยจะทำยังไงให้มันออกไปนะคะก็ต้อง burn มันออกไปนะคะด้วยนะคะตัว ซี แอล เอ Citrus Bioflavonoid แล้วก็ตัว Chromium Picolinate นะคะ ตัวนะคะ แอล ซี เอ จะมาจากตัว Safflower นะคะซึ่งตัว Safflower เนี่ยนะคะจะช่วยในการกระตุ้นให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถที่จะเอาไขมันที่สะสมอยู่เนี่ยนะคะไปใช้ได้อย่างเต็มที่นะคะเขาบอกว่าบางคนเนี่ยดูเหมือนไม่อ้วนแต่พอไปวัดนะคะวัดมวลน้ำหนักแล้วเนี่ยจะปรากฏว่าพบว่าไขมันสะสมอยู่บริเวณช่องท้องเยอะโดยเฉพาะคนที่ชอบดื่มเบียร์นะคะคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายนะคะบางคนอาจจะสังเกตว่ามีคอเลสเตอรอลเยอะนะคะหลายๆคนเริ่มจับพุงนะคะเขาบอกว่าให้วัดเขาบอกว่าคนที่อายุสี่สิบขึ้นไปแล้วโดยเฉพาะคุณผู้ชายไม่ค่อยเปลี่ยนเอวกางเกงไม่ค่อยเปลี่ยนไซส์เข็มขัดไม่ใช่เขาไม่อ้วนขึ้นนะเขาอ้วนจนเขาไม่สามารถรัดเข็มขัดบริเวณเอวได้เขาก็เลยไปรัดใต้เอวแทนนะคะก็เลยสบายใจอุ้ยเอวกางเกงฉันยังเท่าเดิมไม่ต้องลดน้ำหนักไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเขาบอกว่ายิ่งเอวเพิ่มขึ้นนะคะจะมีโอกาสทำให้เป็นโรคหัวใจเพิ่มขึ้นแล้วไม่ได้มาแค่โรคหัวใจนะคะโรคเบาหวานจะตามมาด้วยเพราะว่าไขมันที่สะสมในช่องท้องเนี่ยจะไปทำให้นะคะร่างกายเราตอบสนองต่ออินซูลินน้อยลงนะคะทำให้เรามีโอกาสเป็นเบาหวานมากขึ้นนะคะตัว ซี แอล เอ จะช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยตอบสนองนะคะโดยการนำเข้าไขมันที่สะสมเนี่ยไปใช้ได้มากขึ้นนะคะแล้วก็กระตุ้นการทำงานของตัว L-Carnitine นะคะซึ่งตัว L-Carnitine เนี่ยเขาจะทำหน้าที่เป็นรถรับส่งนะคะถ้าเกิดเราทำงานนะคะเดินเดินจากบ้านมาทำงานเนี่ยกว่าจะถึงก็ช้าใช่ไหมคะตัว L-Carnitine ก็แต่ถ้าเรานั่งรถมาถึงเนี่ยมันจะมาเร็วกว่านะคะตัว L-Carnitine จะทำหน้าที่ในการรับส่งไขมันนะคะเข้าไปเผาผลาญออกไปเผาผลาญให้เร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายิ่งมีรถหลายคันเราก็ยิ่งรับส่งพลังงานไปเผาผลาญเร็วขึ้นมากเรื่อยๆนะคะซึ่งเจ้าตัว ซี แอล เอ จะไปกระตุ้นการทำงานของ L-Carnitine อีกทีหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นทำให้ร่างกายเราเนี่ยยิ่งเผาผลาญเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวต่อมานะคะตัว Citrus Bioflavonoid ตัวนี้ก็นะคะเป็นตัวที่เป็นที่นิยมกันมาอย่างยาวนานนะคะในการช่วยในการลดน้ำหนักนะคะซึ่งเขาจะประกอบด้วยนะคะสารต่างๆเยอะแยะมากมายที่จะช่วยในการเผาผลาญนะคะกระตุ้นการเผาผลาญแคลอรี่ในร่างกายเรานะคะแล้วก็นำไขมันที่สะสมอยู่ตามส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นต้นแขนต้นขาหน้าท้องก้นนะคะพวกนี้ออกมาเผาผลาญให้ได้เร็วขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดอยากที่จะให้เขาเผาผลาญตรงไหนเนี่ยต้องช่วยขยับเขยื้อนนะคะร่างกายบริเวณนั้นให้เยอะขึ้นด้วยนะคะเขาบอกว่าคนที่อยากผอมให้เร็วขึ้นเนี่ยต้องมีการ movement ต้องมีการเคลื่อนไหวร่างกายให้ได้อย่างน้อยวันละครึ่งชั่วโมงนะคะต้องห้ามรับประทานอาหารก่อนนอนอย่างน้อยเป็นเวลาสามสิบนาทีนะคะเพื่อที่จะให้ได้ผลดีที่สุดนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วก่อนนอนเราได้ออกกำลังกายไหมคะเราได้ใช้พลังงานไหม บางคนอยากหน้าได้ใช้เอาไปทำอะไรก่อนนอนอะ นะคะเขาบอกว่าโดยหลักทั่วๆไปเนี่ยก่อนนอนเราจะไม่ค่อยได้ใช้พลังงานและตอนกลางคืนนอกจากบางคนละเมอนะละเมอไปตักน้ำอะไรเงี้ยก็จะใช้เยอะหน่อยนะคะเขาบอกว่าตอนก่อนนอนเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นกรุณานะคะงดรับประทานอาหารนะคะหรือถ้าอยากรับประทานอาหารก็ช่วยรับประทานอาหารที่เป็นพวกผักพวกผลไม้จะดีกว่านะคะแต่ไม่ใช่กินทุเรียนกันไปเป็นลูกเลยนะคะอันนั้นก็ไม่ได้นะคะอันนั้นก็จะอ้วนอีกเช่นกัน ที่สำคัญอีกอันนึงนะคะตัว citrus bioflavonoid ตัวนี้จะช่วยทำให้เรารู้สึกอยากอาหารน้อยลงด้วยเช่นกันนะคะโดยที่ไม่ได้ไปทำงานกับระบบประสาทนะคะแต่จะทำให้พอร่างกายเราเผาผลาญไขมันเผาผลาญพลังงานได้สมบูรณ์ขึ้นแล้วเนี่ยนะคะเราจะเริ่มรู้สึกอาหารรู้สึกอยากรับประทานอาหารน้อยลงเป็นอัตโนมัตินะคะ ตัวต่อมานะคะตัวโครเมียมนะคะโครเมียม picolinate นะคะตัวนี้จะช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยดึงน้ำตาลไปใช้ได้ดีขึ้นเปลี่ยนไปเป็นพลังงานได้เร็วขึ้นนะคะจะสังเกตยังไงว่าร่างกายเรามีการใช้เปลี่ยนไขมันไปเป็นพลังงานเปลี่ยนน้ำตาลไปเป็นพลังงานได้มากและมากน้อยแค่ไหนลองสังเกตว่าถ้าเกิดจับตัวเพื่อนเราแล้วเพื่อนเราตัวอุ่นๆลองสังเกตว่าเขาจะไม่ค่อยอ้วนนะคะหรือคนไหนที่มีปัญหาว่ารับประทานอะไรแล้วก็ไม่อ้วนสักทีก็ไปจับตัวเขาตัวเขาจะอุ่นนะคะเพราะว่าร่างกายเขาจะมีการเผาผลาญไขมันได้ดีนะคะเผาผลาญพลังงานได้ดีนะคะดึงน้ำตาลนะในร่างกายไปใช้ได้ดีขึ้นนะคะซึ่งตัวโครเมียมนะคะจะทำหน้าที่เดียวกันคือดึงน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นพลังงานได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ดึงพวกคอเลสเตอรอลที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยไปใช้ได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะทำให้ช่วยในการนะคะลด ลดน้ำหนักแล้วก็เผาผลาญ พลังงานในร่างกายเราได้ดีขึ้นนะคะ หมดไปแล้วนะคะบล็อกแล้ว burn แล้วเผาผลาญเสร็จแล้วนะคะทำยังไงล่ะผอมและหุ่นดีแล้วแต่เหี่ยวมาเชียสวยไหม ไม่สวยนะคะเนื้อเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นหลายหลายคนอาจจะเคยสังเกตถ้าเกิดใครลดน้ำหนักอย่างเร็วๆเนี่ยโดยเฉพาะบริเวณหน้าท้องมันจะแฟบแล้วก็แฟบแบบเหี่ยวๆหรือว่าคนที่ท้องแล้วก็คลอดลูก คลอดลูกใหม่ๆเนื้อมันจะเหี่ยวๆไม่เด้งดึงไม่เต่งตึงเพราะว่าเราขาดนะคะกล้ามเนื้อ พอชั้นใต้จากชั้นไขชั้นผิวหนังเราเนี่ยมันก็จะเป็นไขมันนะคะแล้วก็เป็นพวกกล้ามเนื้อถ้าเกิดใครมีกล้ามเนื้อเยอะเนี่ยนะคะผิวจะไม่ค่อยเหี่ยวแต่พอถ้ามีไขมันเยอะๆมากกว่ากล้ามเนื้อโดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายเนี่ยนะคะมันก็จะเหี่ยวไปเลยนะคะเราก็จะมีตัวสองตัวที่เข้ามาช่วยในการสร้างมวลกล้ามเนื้อให้เรานะคะก็คือตัว L-Carnitine กับตัวแคลเซียมไพรูเวตนะคะซึ่งสองตัวนี้จะทำหน้าที่ร่วมกันนะคะโดยที่ L-Carnitine นะคะเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเขาจะทำหน้าที่ในการรับส่งไขมันนะคะเอาไขมันเข้าไปสู่บ้านพลังงานนะคะไอ้หน้าตาอ้วนๆลีๆอันนี้นะคะจะเป็นไมโตคอนเดรียที่อยู่ในร่างกายเราหรือว่าเรียกว่าบ้านพลังงานนะคะเขาจะทำหน้าที่ในการเผาผลาญนะคะเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตเปลี่ยนน้ำตาลไปเป็นพลังงานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด L-Carnitine จับไขมันจากด้านนอกแล้วก็เอาเข้ามาอยู่ในบ้านพลังงานนี้ได้เร็วเท่าไหร่นะคะก็จะเปลี่ยนไปเป็นพลังงานให้ร่างกายเราได้เร็วยิ่งขึ้นเราก็จะไม่ล้านะคะไม่ปวดเมื่อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีพลังงานเราก็สามารถที่จะผอมแบบไม่เพลียนะคะหลายๆคนเคยจำกัดอาหารนะคะเคยลดน้ำหนักเร็วๆปรากฏว่าผอมสวยแต่เพลียวันๆไม่ค่อยอยากทำอะไรไม่มีแรงนะคะเพราะว่าร่างกายเราไม่มีพลังงานเอามาใช้นะคะแต่ L-Carnitine จะช่วยทำให้เรามีพลังงานด้วยผอมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครยิ่งรับประทาน L-Carnitine แล้วยิ่งออกกำลังกายร่วมด้วยเนี่ยกล้ามเนื้อจะ firm เร็วมากนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสังเกตจะเห็นว่าถ้าเกิดเริ่มทานตัว บี บี ใหม่ๆเนี่ยนะคะระบบการเผาผลาญการขับถ่ายจะดีขึ้นนะคะแล้วก็ลักษณะของอุจจาระที่ออกมาเนี่ยจะนุ่มขึ้นเพราะว่าเขาช่วยในการ ขับของขับขับพวกสัตว์ของเสียต่างๆออกไปจากร่างกายเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่สำคัญสำหรับตัวบิวก็คือตัวแคลเซียมไพรูเวตนะคะซึ่งตัวนี้จะช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อของร่างกายเราด้วยเช่นกันนะคะหลายๆคนที่นะคะ ลดน้ำหนักแล้วเพลียนะคะอย่างที่บอกไปแล้วว่าเราไม่มีพลังงานนะคะไม่มีพลังงานออกมาช่วยนะคะเจ้าตัวแคลเซียมไพรูเวตเนี่ยนะคะเขาจะทำให้กระบวนการสลายกลูโคสไปเป็นพลังงานเร็วยิ่งขึ้นแล้วก็เปลี่ยนไปสร้างนะคะช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะในระหว่างที่เราผอมเนี่ยเราจะสร้างมวลกล้ามเนื้อไปด้วยพร้อมๆกันนะคะไม่ต้องคอยให้นะคะสลายไขมันออกไปก่อนแล้วค่อยไปออกกำลังกายแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อมานะคะตัวนี้จะช่วยทำให้ร่างกายนะคะสร้างกล้ามเนื้อไปในเวลาเดียวกันกับที่เรานะคะเผาผลาญพวกไขมันแล้วก็พวกคาร์โบไฮเดรตต่างๆเหล่านั้นเลยนะคะทีนี้มาดูวิธีรับประทานนะคะเขาบอกว่าวิธีรับประทานเนี่ยให้รับประทาน หนึ่งถึงสอง แคปซูลนะคะหลังอาหารไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะคะเพราะว่าเราจะเห็นว่าตัวเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีตัวที่ช่วยในการจับพวกไขมันจับพวกคาร์โบไฮเดรตถ้าเกิดเรารับประทานหลังอาหารนานเกินไปเนี่ยนะคะไขมันดูดซึมไปเรียบร้อยแล้วนะคะคาร์โบไฮเดรตก็ดูดซึมไปเรียบร้อยแล้วนะคะรับประทานเข้าไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะคะแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือทำไมถึงต้องรับประทานหลังอาหารในขณะที่หลายๆยี่ห้อเขาแนะนำให้รับประทานก่อนอาหารนะคะเพราะว่าของเราเราไม่ได้เข้าไปแค่พองในอาหารแล้วทำให้รู้สึกอิ่มนะคะของเราเนี่ยเราเข้าไปแล้วก็เข้าช่วยไปช่วยในการป้องกัน การพวกการดูดซึมของพวกไขมันคาร์โบไฮเดรตนะคะเข้าไปช่วยทำให้สารอาหารที่เราดูดซึมเข้าไปเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นพลังงานแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นมวลกล้ามเนื้อได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยทำให้น้ำตาลที่รับประทานเข้าไปเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นพลังงานได้ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดรับประทานก่อนอาหารก็อาจจะไม่มีอาหารเข้ามาหลายคนก็จะรู้สึกปวดหัวได้นะคะเพราะว่ามีเจ้าตัวแคลเซียมที่ขอโทษค่ะตัวโครเมียมที่ทำให้ร่างกายเราดูดซึมน้ำตาลได้ดียิ่งขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดรับประทานหลังอาหารนานเกินไปนะคะลืมทานอาหารไปแล้วหนึ่งชั่วโมงเพิ่งจะนึกขึ้นได้มาทานหลายๆคนอาจจะรู้สึกหิวมากยิ่งขึ้นเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยนะคะจะเกิดการหิวต่อเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำตาลเร็วเกินไปนะคะหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งชั่วโมงผ่านไปไม่มีอาหารแล้วน้ำตาลก็ดูดซึมไปแล้วพอทานเจ้าตัวนี้เข้าไปก็เลยรู้สึกเหมือนกับหิวเข้ามาใหม่นะคะเพราะฉะนั้นทานอาหารเสร็จแล้วให้รีบรับประทานเลยจะได้ผลดีที่สุดนะคะ หลายท่านถามว่าทานมากกว่าสองแคปซูลได้ไหมนะคะทานได้สำหรับคนที่มีน้ำหนักมากแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยขอให้ลองเริ่มรับประทานที่ หนึ่งถึงสอง แคปซูลก่อนแล้วดูว่าปวดหัวไหมนะคะเพราะว่าปวดหัวเนี่ยไม่ได้เป็นอาการข้างเคียงจากยาแต่เป็นอาการข้างเคียงที่มาจากระดับน้ำตาลในร่างกายเราเปลี่ยนแปลงเร็วเกินไปนะคะมีการเผาผลาญแล้วก็ให้พลังงานความร้อนออกมาเร็วเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดบางคนที่ยังไม่คุ้นยังไม่ชินแล้วก็ไปเปลี่ยนแปลงร่างกายเร็วๆก็จะรู้สึกปวดหัวได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเพิ่มค่อยๆเพิ่มทีละหนึ่งแคปซูลนะคะ